สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารัก FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็พามา บ้านพี่จินแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่จินก็เตรียมต้นไม้นะ
พระไวยกับนางไหมค่ะ
ผ้าใบกระถางเท่าไหร่จ๊ะ
70 บาทจ้ะ
ในนี้70 บาททุกกระถางไหม
จ้ะ
ท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นผ้าไวนะป้าแมวแนะนำให้ผ้าไวนะคะ กระถางละ70 บาทนะคะสวยๆนะผ้าไวนะคะ เดี๋ยวอ่านชื่อ อันนี้เป็นนางไหมนะท่านผู้ชม นางไหมนี่ไม่สวยก็ยังไม่ต้องซื้อไปนะอันนี้คือราคา70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ70 บาทนะ70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะทุกกระถางนะคะ ท่านผู้ชมค่ะมีลูกไม้สวยๆท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมดูนะคะนี่ ใบใหญ่ๆต้นสูงๆกระถางเท่าไหร่คะเนี่ย
50จ้ะทุกกระถางจ้ะ
50ทุกกระถางใช่ไหมคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะ
ค่ะ
ดูนะคะท่านผู้ชมใบใหญ่ลายสวยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ นี่ท่านผู้ชมดูสิคะนี่ต้นเขานะคะ กระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมป้าแมวพาดูนะ พี่จินบอกเบอร์หน่อยค่ะ เบอร์พี่จินอะ เบอร์โทรศัพท์อะ
มีแต่เบอร์ที่ไม่ได้ไลน์
อ้าวแล้วเบอร์มีไลน์ไม่มีเหรอคะ
ลืม
เอ้า
ลืม
ลืมได้ไงเบอร์ตัวเองดูสิดูอ่ะเดี๋ยวป้าแมวเอาไว้ท้ายคลิปนะท่านผู้ชมนี่นะคะ เบอร์พี่จินไอ้ บอนของพี่จินนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ50 บาทนี่นะคะ เบอร์พี่จินค่ะท่านผู้ชมค่ะ
0633463475จ้ะ
นี่นะคะอีกทีนึงค่ะอีกทีนึง
0633463475จ้ะ
เบอร์พี่จินนะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้ลายแปลกๆนะคะท่านผู้ชมลายแปลกๆนะกระถางละ50 บาทท่านผู้ชมค่ะดูนะคะ ความสูงแล้วก็ความสวยของเขานะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูด้านนู้นอีกนะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้ของบ้านพี่จินนะท่านผู้ชมค่ะดูสิเนี่ยเห็นไหมเขาจะเล่นลายเล่นสีไปแตกต่างกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะป้าแมวพาดูนี่ก็สวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้ของพี่จินขายอยู่ที่กระถางละ40 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละ40 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วยังมีฝากไว้บ้านป้าแมวก็มีนะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้ของพี่จินนะ กระถางละ40 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยใช่ไหมคะพี่จิน
ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม
กำลังกัดสีค่ะ
นี่นะคะ ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางเขามีอยู่ในกระถางเขามี2ต้นนะคะ2ต้นทุกกระถางนะคะ บางต้นส่วนน้อยนะคะ ที่จะมีต้นเดียวนะท่านผู้ชมค่ะนี่แบบนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมเขากัดสีออกมา ดักๆด่างๆสวยๆนะคะนี่นะคะท่านผู้ชม เนี่ยมี2ต้นทุกกระถางค่ะท่านผู้ชมค่ะมี2ต้นทุกกระถางเลยค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ลูกไม้บ้านพี่จินนะท่านผู้ชมสามารถโทร หาเบอร์พี่จินได้นะคะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆลูกไม้ของพี่จินนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ